และนี่คือเกงก้าครับโปเกมอนผีและพิษนะครับที่ความสามารถดีเยี่ยมเลยฮะสามารถแบกคุณได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบแชมเปี้ยนได้เลยครับเกงก้านะครับมีความสามารถที่ดีมากๆนะครับมีทั้ง speed แล้วก็ special attack ที่เยอะมากๆครับเป็นโปเกมอนผีตัวหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆและทุกคนนิยมใช้มากๆเลยนะสามารถแปลงร่างเป็นกิกะแม็กแล้วก็เมกาได้ด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าเกงก้านะครับ EVO ยังไงนะครับแล้วก็จับจากที่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับก็คือจากยิม1นะครับ Silven City นะตรงนี้นะหน้ายิมไฟฟ้าเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับคือท่าคัดตรงนี้เนาะแล้วก็เดินผ่านเนื้อเรื่องมาเลยครับเรากำลังจะไปสู่ยิม2นะครับให้ทุกคนเดินผ่านถนนนี้นะ แล้วเมื่อถึงแยกนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนเลี้ยวขวานะขึ้นไปข้างบนเลย นะครับ เอาล่ะข้างบนนี้นะครับจะมีสะพานตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อสิ้นสุดถนน5เนี่ยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาจะเป็นสุสานนะครับเอาแล้วนะครับและสุสานนี้นะครับคือที่เกิดของโกสนั่นเองนะครับร่างหนึ่งของเกงก้านะและทุกคนสามารถหาโกสได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมวิ่งหาให้ดูเลยครับ โอกาสออกนะครับก็ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้เช็คมานะครับแต่คิดว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าหาง่ายอยู่นี่ไงเจอแล้วครับเดี๋ยวเราจับไปสักตัวหนึ่งฮะโอเคได้แล้วครับได้แล้ว และนี่นะครับก็คือร่างหนึ่งของเกงก้านะครับหรือว่าแกสลี่นั่นเองนะครับโปเกมอนประเภทผีและพิษนะครับเขาว่าเป็นกลุ่มแก๊สนะครับพลังงานบางอย่างนะเป็นโปเกมอนต้นเกมนะครับที่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับสังเกตจากค่า Special Attack นะครับที่สูงมากๆแล้วก็ค่า Speed ที่สูงมากๆนะครับเป็นโปเกมอนต้นเกมที่โหดมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าแกสลี่นะครับวิวัฒนาการยังไงนะครับวิธีการวิวัฒนาการก็ง่ายๆเลยครับก็คือการเก็บเลเวลให้น้องนะครับจนถึงเลเวล25นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับให้น้องถึงเลเวล25นะ23นะครับ24 25ครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับสแกตลี่นะจะ EVO นะครับเป็นฮอนเตอร์ในเลเวล25นะครับ โอเค อ่ะแล้วก็นะครับนี่นะฮอนเตอร์ร่าง2นะครับก็จะมีความสามารถที่โดดเด่นขึ้นอีกนะครับก็คือ Special Attack นะครับแล้วก็ Speed ที่สูงขึ้นเนาะแล้วก็สามารถเรียนท่าได้เพิ่มขึ้นนะครับเอาละครับแล้วก็วิธีการนะครับที่แปลงร่างฮอนเตอร์นะครับให้เป็นเก่งกล้าทำยังไงนะครับจริงๆแล้วนะครับฮอนเตอร์นะต้องวิวัฒนาการผ่านการ trade เท่านั้นนะครับในโปเกมอนภาคแรกนะแต่ว่า หลังๆมันจะมีไอเทมชนิดหนึ่งครับที่สามารถ EVO ให้น้องได้โดยที่ไม่ต้อง trade ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ EVO ให้ดูนะครับใช้ไอเทม Link Stone นะครับใส่ฮอนเตอร์ได้เลยนะครับแล้วน้องจะ EVO เป็นเกงก้าได้เลยครับ เอาละครับ เท่านี้เราก็ได้เกงก้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เกงก้าตัวนี้นะครับ ก็ความสามารถเยอะมากนะครับ น้องสามารถนะครับแปลงร่างเป็นเมกาก็ได้นะครับ หรือจะแปลงร่างเป็นกิกาแม็กก็ได้นะครับ เป็นโปเกมอนที่มีความเร็วมากๆเลยครับ ใช้ท่าได้ตั้งแต่พลังจิตผีนะครับ ท่าพิษบางส่วนนะ แล้วก็ท่ามืดบางส่วนด้วยครับ เป็นโปเกมอนที่ครบเครื่องนะครับ โจมตีเร็วนะครับ แล้วก็แรงมากๆนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือวิธีการหาน้องเกงก้านะครับ หรือการวิวัฒนาการน้องเกงก้านะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะเอาน้องไปเล่นนะ แบกได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ยันจบเกมเลยครับ